มากันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ จังหวัดลพบุรีเขามีการจัดกิจกรรมรณรงค์โค้งสุดท้ายนะคะ Big Day ค่ะ การเลือกตั้งสมาชิกและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีค่ะ นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี เปิดกิจกรรมรณรงค์โค้งสุดท้าย Big Day การเลือกตั้งสมาชิกและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีที่ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช บริเวณวงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี โดยมีนายปรัชญาเปปาตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ในฐานะประธานกรรมการการเลือกตั้ง ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ตลอดจนประชาชนร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คนค่ะ โดยพิธีเปิดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการ แสดงออกเชิญสัญลักษณ์ด้วยการทำเครื่องหมายลงในช่องลงคะแนนจำลอง จากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและนายกเหล่ากาชาดแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบเลือกตั้งจำลอง เพื่อเปิดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด Big Day นะคะจากนั้นรวมปล่อยขบวนรณรงค์ประชาชนสัมพันธ์เคลื่อนที่ รอบวงเวียนเทพสตรีหนึ่งรอบค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากสำหรับจังหวัดลพบุรีค่ะมีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีเนี่ยประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คนค่ะ แล้วก็มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันยี่สิบห้า คนแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยออกเป็น สามสิบ เขตเลือกตั้งใน สิบเอ็ด อำเภอค่ะ